สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีเช้าวันศุกร์ครับเช้านี้ผมอยู่ตลาดนัดเช้าวันศุกร์อำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีครับโอ้มื้อนี้คนหลายครับเด้อพี่น้องครับไปเดี๋ยวเราเลาะเบิ่งบรรยากาศทางในนำกันมีหยังแหน่บ่มื้อนี้หาเราเบิ่งของกินบ้านเฮาหาเราเบิ่งอาหารตามฤดูกาลครับป๊าดคนมาหลายแท้มาช่วงใกล้จะเปิดเทอมครับพี่น้องครับคนหลายหลายมื้อนี้พี่โดยเฉพาะโซนพวกเสื้อผงเสื้อผ้านะครับคนหลายแห่งเด้อไปเดี๋ยวเราเลาะมาเบิ่งโซนอาหารตามฤดูกาลเขาก่อนครับอีแม่เห็นหยังน้อทางนั้น
เอากินนู่นนะจ้า
เพิ่นนับแมงจีนูนอยู่ <laughs> มีเขียดอีโมมีแมงจีนูนครับทางนี้
กินนู่นจ้าห้าสิบบาทจ้า
ถุงใหญ่ๆนี่บ่ครับห้าสิบบาท
จ้าถุงไม่ใหญ่เด้อจ้า
บาทจิโต
เอาห้าสิบจ้านี่แปดสิบนี่สี่สิบจ้า
ใส่หนึ่งบ่คะยังละอาย
โอ้ห้าสิบบาท
ถ้ามืดใจก็หายไปโลด
เขียด
นี่สี่สิบบาท
บ่
อ๋อสี่สิบแปดสิบ
จำเป็น ต้องขอ
ได้บักหลายนะครับเดี๋ยวผมเลาะเข้าไปทางในครับก่อน
โกรธคืออา
เอาไปค่ะกินนู่นจ้า
<laughs>
ยดอกว่า
โอ้ได้บักหลายนะครับทั้งเขียดทั้งแมงจีนูนไหมเพิ่นเฮ็ดหลายหลายไหม
บ่ลง
ถุงใหญ่ๆหั่นถุงแปดสิบบาทแล้วก็แมงจีนูนนะครับถุงใหญ่ๆจะแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเด้อร้อยโตพุ่นแล้วครับพี่น้องครับไปเดี๋ยวเรารอเบิ่งของตามฤดูกาลนำกันส่วนทางนี้จะเป็นส่วนของบ้านเฮาเนาะเป็นอาหารตามฤดูกาลนะครับ
ได้ยังสิได้
บักฮุ่งใหญ่ผักดังสมดังขมก็ยังมีอยู่บักม่วงอีหยังแนวนี้ครับคือสีแบบนี้มั้ยสีสันมันคืองามดีแท้มีไข่มดแดงมีหน่อไม้หน่อไม้เพิ่นจักให้แล้วเด้อครับพร้อมแกงนะไข่มดแดงก็มีอยู่
ไข่หน่อย
เท่าใดบุอีแม่ไข่มดแดง
ไปซื้ออยู่เขมราฐ
ห้าสิบบาทเท่านั้นเด้อครับ
ข่อยก็เป็นแม่ค้าขายอยู่หรอกเนาะแต่ว่าไข่หน่อยเขาเอาไว้พึ่ง
โอ้ไข่นำอีแม่เรา
เขาไข่ใหญ่ไว้กบหน้า
<laughs> ไข่มดแดงบ้านเฮายังพอมีได้กินอยู่เด้อครับโอ้ยหอมเด้ทางนี้หอมบักหมี่สุกหมายว่าแม่นหอมบักทุเรียนหอมบักหมี่สุกเว้ยโลละหนึ่งร้อยบาทบักทุเรียนหยังบุตัวนี้ลูกละลูกละร้อยทุเรียนพันธุ์หยังครับตัวนี้
อันนี้กระจิบค่ะน้ำมัน
นกนกกระจิบ
สองกอนนี่กระจิบ
อ๋อกระจิบกับหมอนทองครับกระจิบก็แซ่บอยู่ดอกแต่ว่าผมว่าเม็ดมันจะใหญ่เนี่ยนะครับหมอนทองร้อยห้าสิบตัวนี้เพิ่นแกะเนื้อให้แล้วครับ
ไปทางนี้ เอาไม้ทั้งบ่ค่ะ
แต่แซ่บตัวละหอมคักเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนครับพี่น้องครับเพิ่นว่ามีเห็ดปวกเห็ดปวกอยู่ไสบุเห็ดปวกได้ยินเพิ่นว่ามีเห็ดปวกนะทางนี้
แม่สิซ้ำแม่คือพ่อ อ้าวผักขมสิบบาทสิบบาทปลอดสาร
<laughs> ผักหอมสิบบาทสิบบาทแล้ว เพิ่นว่ามีเห็ดปวกอยู่ไสบุเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งก่อน อ่าทางบักไฟใหญ่ โลจั่งใดน้อแม่ค้าบักไฟ สามสิบห้าบาท เอาจักโลหนึ่งนะครับหวานดีบ่แม่ค้า
ตัวสิบบาทจ้าสิบบาท
<laughs>
บ่หวานคักปานใดนะ
อ๋อ
เปรี้ยวอยู่
เบิ่งหน่วยมันคือหน่วยใหญ่แท้ผม โลละสามสิบห้าบาทผลผลไม้ตามฤดูกาลครับ สามสิบห้าบาท แม่ค้าผมฝากไว้ก่อนเด้อ ผมวางไว้นี่
อันละสิบเดือนแล้วเขาจะเอาก็จะให้พิเศษอยู่
แล้วผมจังจะลบมาเอา
ก็ได้อยู่บ่ โอ้ยเมียตาเตียนนี่
เห็นคือจังหน่วยใหญ่ๆดีครับนะแม่ซิมเบิ่งเด้อครับ ครับ
เอาอยู่บ่
บ่ข่อยเห็นลูกไผข่อยรับมาขายนั่นแหม
ที่ล่ะ โอ้เพิ่นเอามาขาย
ไปเดี๋ยวรอเบิ่งครับ ซื้อบักไฟใหญ่ ทางนี้แมงกุดจีแมงกุดจีครับพี่น้องครับ กุดจีหม่มกุดจีใหญ่เป็นขัวให้แล้ว โอ้อาหารตามฤดูกาลหลายอยู่นะครับตลาดเช้ามื้อนี้ครับตลาดนัดเช้าวันศุกร์ อำเภอกุดข้าวปุ้นครับ
เป็นเท่าไหร่แล้วคะ
มีไข่มดแดง ไข่มดแดงตรงๆงามๆเลย เพิ่นเฮ็ดเป็นกล่องเด้อพี่น้องครับกล่องละสี่สิบห้าสิบบาท แมงจีนูนแมงกุดจีเขียดีโม เต็มปอกๆ ถุงเท่าใดเนาะ สามสิบบาท อืมบักบัวแม่เฮ็ดจั่งใดกล่องจักบาทนะ แม่นครับ
ของละเศร้าจ้า
เอาสองกล่อง
ของละเศร้า
แมงจีนูนบ้านเฮาเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าผมไปไต่อยู่เมื่อคืนพอได้กินอยู่แมงจีนูน
เอาตัวไหนทำตัวนี้บ่
เอาเอาเลยครับแม่นครับจีนูนยามนี่ไข่เด้ เมื่อคืนผมไปไต่อยู่กับแม่บ้านเมื่อคืนนี่ ครับ แม่ผมฝากไว้ก่อนเด้อ ฝากไว้นี่ครับก่อนแล้วผมจังสิลบมาเอาครับ ของกินบ้านเฮานะมีแม่เรามีหลายแนวอยู่เด้อครับเนี่ย เขียดอีโมแมงจีนูนมีกุดจีพร้อม เอาซื้อบักบวบซื้อใหญ่ไว้ ทางนี้บักหอยโอ้ยหน่วยใหญ่แท้ บักหอยเพิ่นคือหน่วยใหญ่แท้ทางนี้
มุดง้อมเอาเพียงข้อคนได้น้ำใส่หน้ากาก
ว้าว แม่นบ่ครับมันเป็นน้ำ
ใส่เขามุดเอา
อ๋อเพิ่นมุดดำน้ำงมเอาเลย
สามกล่องห้าสิบ
เป็นบักหอยเขื่อนบ่แม่
บ่
หน่วยใหญ่เนาะ
หอยห่วยละ
อ๋อ แต่ว่ามันหน่วยใหญ่ๆเด้อครับหน่วยใหญ่หน่วยอ้วนดีครับ
ที่อยู่
หอยละอ้วนๆสามกล่องห้าสิบบาท เป็นบักหอยน้ำเลิกแหน่จักหน่อยครับหน่วยใหญ่ แต่ว่าผมพอซื้อแล้วเมื่อวานนี้ เดี๋ยวรอเขามาทางเดียวกันครับ เพิ่นว่ามีเห็ดปวกเห็ดปวกอยู่ไสเห็ดปวก
หมูกับว่าแพง
อยู่มุมใดน้อเห็ดปวกคือเห็นแต่เห็ดบ่ปวกเด้อทางนี้มีหวกมีเห็ดโลละร้อยยี่สิบบาท <laughs> จานละสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับเห็ดขอนงามๆเลยนี่งามๆดอกขาวๆจานละสี่สิบบ่ครับเนี่ยเป็นเห็ดจานสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับเอาแวะเข้ามาชมครับตลาดนัดเช้าวันศุกร์มื้อนี้ของกินหลายๆครับอ่าอ่อนสอนแนวขายพี่น้องบ้านเฮาครับคึกคักในจักหน่อยอยู่เด้อครับเช้ามื้อนี้ครับมีฮอตตั๊กแตนอ่าเพิ่นคือได้เห็ดปวกมื้อนี้เอื้อยเราได้เห็ดปวกมานำเห็ดปวกออกแล้วเห็ดปวกปี
เอาหาด้วยสิค่ะห้าบาทค่ะ
เห็ดปวกขายจังไดแม่ค้าเพิ่นถาม
จ้า แม่เป่ง
สองร้อย
เป้งร้อยหนึ่งค่ะ
แม่เป้งกับไข่มดแดงของเอื้อยเรายางยางละร้อยนะครับงามๆเด้อเห็ดปวกมาแล้วครับพี่น้องครับกำลังเริ่มออกเด้อเห็ดปวกช่วง
จ้า ผักกระแยงห้าบาทสิบบาทค่ะ
เห็ดปวกกำลังมาครับโอ้ยทางเป็นหน่อไม้แม่ค้าจักนำบ่ทันหน่อไม้ทางนี้
ค่ะจ้าบน
<laughs> เพราะว่ามันง่ายนะครับถ้าเพิ่นจักแล้วมันเอาเมื่อแกงโลดเนาะเมื่อฮอดก็ไปต้มไปแกงได้เลยนะครับแม่ค้าจักบ่ทันปาดอ่อนซ้อนบรรยากาศครับคึกคักขนาดเลยครับตลาดนัดเช้าวันศุกร์นะครับพี่น้องครับมีทุกเสาร์วันศุกร์อยู่อำเภอกุดกระปุ่นจังหวัดอุบลราชธานีครับบรรยากาศกำลังคึกคักเลย <laughs> อีแม่เราฮ้อนแต่เช้าเนาะแม่เนาะอากาศอากาศฮ้อนแต่เช้าครับเอาบ่าวสัญญาซื้อของไว้แล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวพุ่นละค่ากลับเราจังลบไปเอาปลาช่อนโลละร้อยยี่สิบบาทเห็ดปวกก็มีนะครับพี่น้องครับมันออกบ่ทันหลายห่านที่พอโซพอโซปลาเขื่อนปลาจากเขื่อนสิรินธรครับเบิ่งลูกค้าเพิ่นปลาขายดีครับเด้อคักคักครับเช้านี้ถือว่าคึกคักอีหลีครับพุ่นนะลูกค้าเพิ่นญาติกันว่าแม่นเพิ่นแจกเพิ่นเด้อ
เอายิ้มให้หนูเลยค่ะ
บรรยากาศเช้านี่ครับโอ้คึกคักแต่คนหลายแฮงครับป๊าดคนมาหลายทำมันไก่ย่างที่พอเรามาจากบ้านคุ้มคำเอาบ่มีไผย่างหลายปานนี้ล่ะเบิ่งแต่เตาเพิ่นก็กินขาดแล้วครับสี่เตาเลยต่อกันแบบยาวๆ ร้านคนหลายๆครับมื้อนี้ครับบรรยากาศถือว่าคึกคักแฮงเด้อเช้านี้ครับ ตลาดเช้าอำเภอกุดข้าวปุ้น มีทุกเสาร์วันศุกร์เด้อพี่น้องครับตลาดนัดเช้าเพิ่น คนหลายแฮง พี่เบิ่งมาหอยอ้ายเรา ยี่สิบบาทจานบักใหญ่เลย หอยจูบหอยอันนี้นะครับหอยจูบหอยขม เพิ่นเฮ็ดเป็นถุงไว้ถุงละยี่สิบบาท หลายอย่างหลายแนวอยู่ครับของกิน หลากหลายตามฤดูกาลดอกกระเจียวหวาน เป็นกระเจียวปลูกแมงจีเดียดเราโอ้ย โถสดๆไปเดี๋ยวเราเลาะมาทางผิดน้ำกันครับไปหาเลาะบางแนวกิน บ้านเฮาซอยแถวนี้เด้อครับเพิ่นจะขายแบบนี่ล่ะซอยทั้งที่ผมพายางมาเพิ่นขายแบบ ของป่าขายอาหารตามฤดูกาลนะครับ ป๊าดมื้อนี้คนมาหลายแท้ คนหลายอีหลีมื้อนี้ครับ อีกอย่างมันเป็นช่วงใกล้จะเปิด เปิดเทอมนะครับพี่น้องครับก็เลย คึกคักในจักหน่อย หลายแนวครับปลากดปลาหยังบุเนี่ยแมงจีนูน
ครึ่งโลหกสิบบาทหมักมาแล้วแม่ ปลาเก็ดตัวนั้นบ่ได้หมัก
ปลาทาง
ครับครึ่งโลห้าสิบบาท
มีแม่เป่งแมงแคงจิก
จอดจอดออกไปห้องเมียจ้า เออเอามาเมียสิฮัดจ้า
ไข่มดแดงงามๆ
แค่เก้าบาทครับห้าสิบบาทครับ
คึกคักเด้อครับมื้อนี้ครับเช้านี้ถือว่าคนหลายแฮง
หมูห้าสิบบาทจ้า
มีเขียดอีโมมีแมงจีนูนนำเด้อครับพี่ ป๊าดแนวกินบ้านเฮาแหม
แนวใดที่หาบ่เห็นก็บอก
มีสุอย่างนะครับแมงแคงจิกแม่เป่งไข่มดแดง แมงจีนูนใหญ่เรากำลังแพ็กอยู่ ทางนี้จะเป็นดอกกระเจียว
ไม่แขวนผ้าลวดยี่สิบบาท ไม่แขวนผ้ากลม
บรรยากาศถือว่าคึกคักแฮงครับเช้านี้ครับ
ขัดรองเท้า แปลงขนทอง
หลายแนวอยู่แนวกินบ้านเฮาพุ่นนะลูกค้าเพิ่นกำลังซื้อแมงแคงจิกแม่เป่งไข่มดแดงครับ
แปลงล่างขวดนมกะสิบบาท จุกนมจุก
ของป่าอาหารตามฤดูกาลก็หลายแห่งตลาดเนี่ย
ก็มีครับ ขวดนมนี่ยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาท
เข้าบ่ติดลูกค้าเพิ่นหลายหลาย
เลือกเอาได้เลยครับอยากจะได้ราคาไหนอยากจะได้แบบไหน
ไปเดี๋ยวเราเลาะยาวๆไปทางพี่ครับตลาดเพิ่นยาวเด้อพี่น้องครับเพิ่นจะ ย่างอ้อมเป็นวงกลมจังซี่ล่ะนะ มีหมอลำให้ฟังพร้อมโอ้ม่วนคักครับ นี่ครับตลาดเพิ่นจะย่างอ้อมมาจั่งซี้ล่ะของขายก็จะ หลายอย่างหลายแนวไปตามฤดูกาลเนี่ยเป็นของ พวกของใช้นะพี่น้องครับของใช้ก็หลายเด้อ ไปเดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ อ๋อซอยนี้แฮ่งคนหลายไหมพุ่นนะ เพิ่นซื้อเพิ่นขายหยังกันน้อแถวนี้คนคือหลายแท้ ทางนี้เพิ่นขายหยังน้อนี่ขายปลาปลา ปลานิลปลาในครับทางนี้ ปลาจีนก็มี แถวนี้เพิ่นขายเป็นปลาเลี้ยงนะครับ ทางนี้จะเป็นเห็ดเห็ดเห็ดปลูกเห็ดขอนพวกเห็ดขอน เริ่มต้นที่ถุงละยี่สิบบาทครับ ไปเดี๋ยวยางมาผิด ของขายแบบมันก็มีทั่วไปนะครับหลายอย่างหลายแนวอยู่ เสียงดังแหน่จังหน่อยเด้อครับพี่น้องครับมา เลาะชมบรรยากาศนำกันมาทางพี่ โอ้บ่เห็นหน้าหลายหลายนัดเหรอ
ไปเฮ็ดหยังอยู่ไส
เขาเมางามๆทางนี้ครับ
ข้าวเม่าจ้าข้าวเม่าส่งทั่วไทยเลยจ้าข้าวเม่าอ่อนๆจ้า
ส่งทั่วประเทศไทยโลละร้อยห้าสิบคือเก่านะครับเนาะ
จ้าเหมือนเดิม
ร้อยห้าสิบคือเก่า
ความอร่อย
ทางนี้ก็ข้าวเมาคือกัน
เมาด้วยจ้าข้าวเมาด้วยจ้าอ่อน
อ่อนๆเลย มีอยู่เบิดปีได้ครับข้าวเมาเพิ่น
หมูห่อละห้าบาทแม่มัมก็ห้าบาท
ได้ละ เอามาให้ผมที่ห่อหนึ่งได้ไหม
เอาห่อหนึ่งบ่จ้า
นั่นครับ
สองห่อสามสิบ
ยังถีมาสองห่อสามสิบมีการลดให้พร้อมได้เดือน
อร่อย หมูแท้ได้แม่
จักจกอีหยังออกมานำเนี่ยสองห่อบ่
จ้าสองห่อสามสิบจ้าลดให้พิเศษจ้า
สามสาม สองห่อสามสิบเพิ่นลดให้พิเศษเลยครับ ข้าวเหมาอ่อนๆครับ
เหมาอ่อนๆนะจ้าพ่อ
มาทางนี้มีข้าวเหมามีไส้กรอกห่อละห้าบาทเด้อ ไส้กรอกห่อละห้าบาทนะครับ มาเลาะชมได้ครับโอ้ยเห็ดฟางเพิ่น
จะกอกห้าบาทนะจ้า
ไส้กรอกห่อละห้าบาท เห็ดฟางใหญ่เรางามๆเลยเด้อครับทางนี้ครับ
เอาเลยจ้า แม่ขมเมาดิแม่ว่าว่าแม่
งามๆเด้อเห็ดเพิ่นนะดอกใหญ่ๆขาวๆจังซี่ครับ โลละร้อยบ่ครับ โลละร้อยคือเก่าเด้อครับพี่น้อง เอา เอาเห็ดฟางใหญ่เรางามๆนี่ครับโลละหนึ่งร้อยบาทเด้อเด้อ
นี่ตำแนว
งามอยู่ครับเพิ่นเก็บใหม่เก็บสดเด้อครับไปเห็ดใหญ่เราเนี่ย โอ้นัดนี่คนหลายแฮงนะครับ คนหนาหนาครับนัดนี้ครับ
มาก ต้นน้ำบอก
สายได้จักหน่อยนะครับแต่ว่าคนยังหลั่งไหลเข้ามาแบบหลายเลย ทางนี้จะเป็นปลาแม่น้ำโขง มีปลาโจกปลาอีกำ แม่นหยังเนาะ เพาะอิหยังเนาะทางนี้เนาะ ร้านเนื้อก็ สิเงียบๆแหน่จักหน่อยครับช่วงนี้ครับ เป็นจั่งใดเนาะครับทางนี้หมานแหน่อยู่บ่ เรื่อยๆ ได้ถุงหยังครับโอ้เพิ่นซื้อปลาบ่หั่น อ๋อ เท่างามๆเด้อครับทางนี้ กองละยี่สิบบาทกองใหญ่ๆเลย ของเอื้อยเราเอง โอ้ แม่นบ่ครับวันศุกร์ได้ใหญ่แม่นบ่ <laughs> เพิ่นจะขายหลายตลาดเด้อครับมีตลาดนัดเช้าวันจันทร์แล้วก็ตลาดนัดวันพุธเนาะบ้านหนองผือ เราไปหลายหม่องอยู่เด้อ หาดักเอาครับมาวันศุกร์นี่ได้ใหญ่แฮงเพิ่นว่าพุ่นนะ ใหญ่อีหลี ไปแบ่งออกได้สองกองพุ่นครับ ไปเดี๋ยวเลาะคนหลายเนาะครับมื้อนี้เนาะ เขาเจ้าไปซื้อชุดนักเรียนนะครับชุดนักเรียนหลายๆมันใกล้เปิดเทอมแล้วล่ะเพราะว่า เป็นน้ำช่วงใกล้เปิดเทอมนำนะครับ โอ้คนหลายเด้อมื้อ ปลานิลปลานิลสดๆ ไปเดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่งบรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศคนน้อยคนหลาย เดี๋ยวผมจังจะกลับไปเอาของที่ซื้อไว้นะ คนหลายครับเพราะว่าช่วงนี้มอมอเปิดเทอม เป็นช่วงที่ว่ามาซื้อชุดนักเรียนนั่นนะครับพี่น้องครับ คึกคักทุกตลาดนะครับช่วงนี้ ครับผมเก็บบรรยากาศให้เบิ่งก่อน แตงไทยมีแตงไทยมีบักอือ ฟักทองอะไรพี่น้องครับบ้านผมเอิ้นบักอือเนาะ เท่านี่ก็มีหลายอยู่เด้อครับออกมาโซนนี่จะเป็นโซนติดถนนแล้วครับ ชะนีสุกโลละแปดสิบบาท อืมน่าสนเด้อ
จ้าหน่วยใดก็ได้โลละแปดสิบทุกหน่วยค่ะสุกกินได้เลยแม่
เป็นชะนีชะนีไข่
โลโลแล้วแต่น้ำหนักบ่แม่นหน่วยละแปดสิบ
<laughs> โลละแปดสิบบาท
เออขนาดว่าแห้งปานไว้ได้แม่
<laughs>
ตัวนี้ร้อยสิบสองบาทแม่โลสี่ขีดเอาร้อยสิบเอาด้วยบักใหญ่นี่ละจ้า
อืม เป็นทุเรียนชะนีนะครับชะนีไข่
ซื้อใส่กับบ่ได้ดิบยังบ่ได้ได้ราคาแปดสิบนี่
ผลไม้ตามฤดูกาลก็กำลังมา
มันเหลือหน่อยเล่ๆ
กำลังมาหลายครับ เอาพี่น้องครับพี่ บรรยากาศตลาดมื้อนี้ถือว่าคึกคักอยู่ครับ ตลาดนัดเสาร์วันศุกร์ครับเดี๋ยวไปเลาะผมสิพาเลาะเข้าไปซอยทางนี้อีกมันมีหลายซอยเด้อพี่น้องครับ ย่างเลาะอ้อมเพิ่นเอิ้นเทศบาลบ่บุอยู่นี่
จากคุณพลอยที่ดอนเทียงนาแต่ดังแอแล้วลืมกันแท้มองที่เคยเที่ยว
ช่วงนี้ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับมาหลายทุเรียนบักเงาะบักไฟ
ลืมปั้นข้าวเหนียวกับกบเกี่ยวมือไปไกลหูกา ลืมคำเคยเว้าบอกจำจำลืมคำสัญญา ลืมสาวชาวนาที่เคยพาเที่ยวบุญปีกา
ทีมงานเว้าต้นกล้าส่วนไปเบิ่งบุญบั้งไฟครับมื้อนี้ จังว่าผมว่าสิไปบ่บุอาจจะไปจักคราวนะครับ ไปเลาะเบิ่งช่วงนี้เป็นหน้าบุญบั้งไฟแล้วครับแถวบ้านเฮา คนหลายแหน่จักหน่อยซอยนะ ผู้เพิ่นหาเหรียญอะไรเงินก็หลายหลายจังแม่นเพิ่นไปเฮ็ดบุญอิหยังแหน่ล่ะครับช่วง เต็มตลาดเลย จักเคาะอิหยังก็เคาะอิหยังจักถือบั้งไฟครับช่วงนี้ จักมางานแท้งานปลอม <laughs> เรี่ยไรเงินนะครับหลายแฮงเด้อ ป๊าดซอยนี่แหม คนหลายแฮงซอยอุปกรณ์การเรียนเพิ่น แถวนี้ก็ยังมีจักหน่อยเด้อครับไข่มดแดง ไข่มดแดงหน่อไม้สด ของกินอาหารตามฤดูกาล ไปโอ้บรรยากาศทางนี้ครับ คือคักคือเก่าคือคักคือกันครับคือคักทุกซอยอยู่ ผลไม้ป่า บักแง้วบักแง้วผลไม้ป่าตามฤดูกาล จุกเท่าใดล่ะอีพ่อ จุกละยี่สิบบาทขึ้นมา ใหม่ๆ สามบาทห้าสิบบาท ผลไม้ตามฤดูกาลบ้านเฮาช่วง พอเราขายของป่าผลไม้ป่าอาหารตามฤดูกาล ซอยทางนี้ของกินจะเงียบเด้อครับมื้อนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นนี่ล่ะเนี่ย เป็นไอ้ พวกชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนนะครับจะขายดีแหน่จักหน่อย อ๋อดอนซ่อนบักหอยแล้วไหม ซาวบาทซาวบาท จะเป็นเราได้
กันอีกแล้ว
เราได้ซุมื้อเนาะบักหอยนี่เนาะ อู้หลายคักบ่ครับ อยู่อยู่เขื่อนใดก็ไปเอานะ
เพื่อนลำพุ่งนอดร้อยเอ็ด
โอ้อยู่ร้อยเอ็ดพุ่น บักหอยเดินทางมาไกลเด้อซั่นเนี่ย หลายเนาะเพิ่นเฮ็ดหลายเด้อครับยี่สิบบาท เอามาอุดหนุนที่พอเราได้ครับนะ ยี่สิบบาท บักใหญ่เลย นี่ครับพี่น้องครับห่านขายดีช่วงนี้ จะเป็นร้านอุปกรณ์การเรียนห่านเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียนครับขายดีแฮะ ป่ะที่แรกว่าจะซื้อทุเรียนครับผมก็กลัวมันจะอ่อนๆเนาะ ซื้อผลไม้แนวอื่นก่อน ครับทางในเพิ่นแฮงคักเด้อครับ
ยี่สิบห้าสิบจ้า
อุปกรณ์การเรียนนะพุ่นนะ อยู่ซอยข้างหลังเพิ่นแฮงคัก
ผมมาจะบอกข่าวเราดีเรานอกเขตเทศบาลตำบลกุดคุณเฮาครับ ว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภา
เอาครับพี่น้องครับนี่แหละบรรยากาศตลาดนัดเช้ามื้อนี้ครับตลาดนัดเช้าวันศุกร์อำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีครับคนหลายแห่งนะครับมื้อนี้ครับถือว่าคึกคักอีหลี